สายหมูแดงห้ามพลาดเลยนะครับผมคลิปนี้เป็นสูตรข้าวหมูแดงย่างเตาถ่านหอมๆเลยนะครับนี่ครับเนื้อจะนุ่มๆฉ่ำๆเงาสวยละมุนลิ้นเลยนะครับเวลาทานพร้อมแจกสูตรน้ำราดแบบเข้มข้นรสชาติหวานเค็มกำลังดีเลยนะครับผมสูตรนี้ใครที่กำลังมองหาสูตรไปต่อยอดทำขายสร้างอาชีพผมแนะนำเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับผมสวัสดีครับผมเติมไขมัน Channel วันนี้ผมใช้เป็นเนื้อส่วนของสันคอนะครับนี่ผมให้ร้านเขาตัดค่อนข้างยาวติดสันนอกนิดนึงเราจะนำมาหั่นเป็นเส้นเป็นชิ้นประมาณสักหนาประมาณสักหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วประมาณนี้นะครับผมยาวนี่ตามใจชอบเลยนะครับของผมก็ประมาณนี้หมูทั้งหมดที่ผมใช้วันนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสักสามกิโลกรัมประมาณนี้ครับขั้นตอนนี้ผมจะใช้เป็นแป้งข้าวโพดนะครับหมักหมูหมักเพื่อให้หมูเรามีความนุ่มน่าทานมากขึ้นแล้วก็เป็นการล้างเลือดเมื่อคาวหมูออกด้วยนะครับผมตัวปริมาณแป้งนี้เราสามารถกะเอาได้เลยนะครับของผมใส่ประมาณนี้ตัวนี้จะหมักทิ้งไว้สักสามชั่วโมงเดี๋ยวค่อยไปล้างออกนะครับหมักครบเวลาแล้วก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดประมาณสักสองน้ำได้นะครับ ชิ้นส่วนหมูนี่เราจะใช้เป็นพวกสันนอกก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นสันคอเหมือนผมเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรหมักหมูแดงกันเลยนะครับผมอย่างแรกนี้ผมจะใส่นี่เป็นน้ำตาลทรายประมาณสักสามร้อยกรัมตามด้วยเกลือสักสามสิบกรัมนะครับแล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาว อันนี้ผมใช้เป็นทัพพีตวงก็ประมาณสักสองทัพพีใส่ซอสหอยลงไปด้วยนะครับผมประมาณสักหนึ่งทัพพีตามด้วยผงพะโล้ประมาณสักหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนแกงนะครับ ซีอิ๊วดำครึ่งทัพพีแล้วก็ตามด้วยน้ำมันงาประมาณสักครึ่งทัพพีนะครับผมตัวนี้เป็นน้ำมันงาผสมนะครับ ผงนัวตามใจชอบนะครับแล้วก็จะมีตัวกระเทียมสักสามสิบกรัมรากผักชี สี่ถึงห้า ชิ้นนะครับผมเติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยจะได้ปั่นง่ายนะครับ สูตรนี้หมักเสร็จตัวหมูแดงเราจะมีรสชาติหวานกลมกล่อมพอดีเลยนะครับก็จะตามด้วยพริกไทยประมาณสักหนึ่งช้อนชาตัวทำให้หมูสีแดงเป็นสีผสมอาหารสีส้มแดงนะครับผมผมใส่ไปประมาณนี้ไม่ได้เยอะมากนะครับพอดีตัวนี้ผมใส่ซีอิ๊วดำไปประมาณนึงแล้วนะครับผมก็เลยไม่เน้นสีแดงมากสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็นำหมูลงหมักได้เลยนะครับผม ถ้าเราชอบติดมันหน่อยก็ใช้เป็นสันคอแบบนี้เลยนะครับหมูเราจะมีความนุ่มฉ่ำน่าทานมากครับผมแต่ถ้าไม่ชอบติดมันก็ใช้เป็นสันนอกได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับผมสูตรนี้ สูตรนี้ผมจะนำไปหมักในถังน้ำแข็งข้ามคืนเลยนะครับหมูเราจะได้นุ่มเข้าเนื้อน่าทานมากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะครับ ตัวนี้หมักได้หนึ่งคืนแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะนำไปย่างกันเลยนะครับวันนี้ผมจะย่างเป็นเตาถ่านใช้โอ่งอบนะครับถ้าเราทำทานกันเองที่บ้านก็ได้หรือว่าทำขายจำนวนไม่เยอะก็ใช้เป็นหม้ออบลมร้อนทำก็ได้เหมือนกันนะครับผมอบถ่านหมูนี่จะหอมน่าทานมากเลยนะครับผมก็จะใช้เป็นถ้วยเซรามิกเล็กๆรองตัวน้ำซอสน้ำย่างเราด้วยนะครับจะเก็บน้ำตัวนี้ครับไว้เป็นส่วนผสมของน้ำราดเรานะครับผม ตัวนี้ผมใช้เวลาอบประมาณเกือบเกือบยี่สิบนาทีผิวก็จะแห้งนิดนึงผมจะนำหมูมาจุ่มน้ำหมักน้ำซอสเราอีกรอบนะครับเวลาอบเสร็จหมูแดงเราจะดูฉ่ำดูน่าซื้อน่าทานด้วยนะครับผมเราจะทำแบบนี้สักสองรอบนะครับอบได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็เอานำมาจุ่มอีกครั้งนะครับผมสำคัญเลยนะครับน้ำที่หยดออกมาจากหมูย่างไว้ทำน้ำราดจะหอมเข้มข้นอร่อยมากเลยนะครับต่อสักพักเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับผม นี่ครับอบประมาณนี้ก็สุกแล้วนะครับหอมมากเลยนะครับหมูเราจะฉ่ำเงาสวยแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับฉ่ำๆเลยนะครับผมเราปล่อยทิ้งไว้นานก็ยังจะนุ่มฉ่ำไม่แห้งกระด้างเลยนะครับ ส่วนน้ำหมักหมูที่เหลือนี่ไม่ได้ทิ้งนะครับไปทำเป็นน้ำราดข้าวหมูแดงนะครับผมจะทำให้ตัวน้ำราดนี้เข้มข้นน่าทานมากขึ้นนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมตามด้วยผงพะโล้สักหนึ่งช้อนครึ่งเป็นช้อนแกงนะครับ นอกจากหมูแดงทีเด็ดอยู่ที่น้ำราดด้วยนะครับตัวนี้ ตามด้วยซีอิ๊วขาวประมาณสักสองทัพพีครึ่ง แล้วก็จะมีซอสหอยนางรมผมใส่ลงไปประมาณสักสามทัพพี ตามด้วยซีอิ๊วดำสักครึ่งทัพพีนะครับน้ำมันงาใส่ลงไปประมาณสักหนึ่งทัพพีครึ่ง ตัวน้ำมันงาข้าวหมูแดงสูตรนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับน้ำราดนี้จะหอมน่าทานมากครับผม เป็นตัวน้ำซุปประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับผม หรือว่าจะใช้เป็นน้ำเปล่าเพิ่มรสดีไปสักช้อนก็ได้ครับแทนกันได้อยู่นะครับผม แล้วก็จะมีตัวถั่วลิสงคั่วใส่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมจะนำมาปั่นนะครับผม ใส่น้ำลงไปนิดนึงจะได้ปั่นง่ายนะครับ เพิ่มความเข้มข้นให้กับน้ำราดของเรานะครับผม หอมน่าทานด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวน้ำหมูแดงที่เราย่างเมื่อกี้นะครับผม ขาดไม่ได้เลยนะครับสูตรนี้มีเท่าไหร่ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ ถ้าเราใช้เป็นหม้ออบลมร้อนนี่ก็มีเหมือนกันนะครับ ห้ามทิ้งนะครับผม นอกจากกลิ่นหอมแล้วก็ตัวน้ำราดนี่เราจะเข้มข้นอร่อยด้วยนะครับ เราต้มเราเคี่ยวมาได้ประมาณสัก หกถึงเจ็ด นาที ตัวน้ำราดนี้เราจะยังไม่เหนียวเข้มข้นมาก ผมจะใส่เป็นแป้งมันนำไปละลายน้ำก่อนนะครับ แป้งมันสัก ห้าถึงหก ช้อนนะครับผม ค่อยๆเติมแล้วก็คนดูนะครับ ของผมจะไม่ได้เหนียวข้นมากของผมก็จะประมาณนี้ครับเราจะต้มต่อเคี่ยวต่อสักพักให้ตัวแป้งสุกดีก่อนนะครับผม ถ้าเราชอบเหนียวชอบเหนียวมากก็ใส่แป้งเพิ่มได้นะครับ ของผมก็จะชอบประมาณนี้นะครับ ก่อนปิดไฟผมจะเพิ่มนมข้นจืดลงไปประมาณสักหนึ่งทัพพีประมาณนี้ครับ เพิ่มความอร่อยกลมกล่อมให้ตัวน้ำราดของเรานะครับผม ถ้าเรากลัวทานไม่หมดวันสองวันนี้ก็ให้แบ่งใส่ได้นะครับ ตัวนม ประมาณนี้ก็ปิดไฟได้เลยนะครับ ก็ตบท้ายด้วยงาคั่วครับผม เพิ่มความหอมความสวยงามด้วยนะครับ ตัวสีน้ำราดนี่จะไม่ได้แดงมากนะครับ จะออกเป็นสีนวลๆแบบนี้เลยนะครับผม ตัวนี้ไม่ได้ใส่สีเยอะเป็นสีของซอสซะส่วนใหญ่นะครับ เข้มข้นมากครับผม ตัวนี้อบเสร็จผมพักไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่อยนำมาหั่นนะครับ นี่ครับ นุ่มๆฉ่ำๆเลยนะครับผม สันคอนี่เขาจะมีความนุ่มฉ่ำอยู่เลยนะครับ มีมันแทรกแบบนี้เลยนะครับผม ยิ่งผ่านการอบถ่านนี่ยิ่งหอม เนื้อฉ่ำละมุนลิ้นเลยนะครับสูตรนี้ อีกหนึ่งทีเด็ดวันนี้หมูกรอบหมูแดงครับผม ทานคู่กันนะครับ ส่วนวิธีการทำหมูกรอบนี่ผมเคยสอนไปหลายคลิปหลายวิธีแล้วนะครับ สามารถย้อนดูคลิปเก่าที่ผมเคยลงไว้ก่อนหน้าได้นะครับผม จะราดน้ำราดฉ่ำๆเยิ้มๆแบบนี้เลยนะครับ สูตรนี้จะไม่ได้ออกหวานเลยนะครับ จะมีเค็มมีหวานรสชาติพอดีเลยนะครับผม อร่อยจริงนะครับ สูตรนี้ผมรับประกันเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาสูตรไปต่อยอดทำขายสร้างอาชีพผมแนะนำเลยนะครับผม หรือว่าจะทำทานกันเองที่บ้านก็ได้ รสชาติไม่ผิดหวังแน่นอนครับ โอเคครับ ก็ไปลองทำตามกันดูได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ